ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาทำ ค็อกเทลที่ไม่มีแอลกอฮอล์หรือว่า mocktail นั่นเองนะครับ เป็นสูตรของ Virgin Mojito นะฮะ ก็มาเริ่มทำกันเลยตอนนี้ผมมีน้ำมะนาวฮะในแก้ว ธรรมดานะครับ ขั้นแรกแล้วก็น้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วแต่ว่าชอบหวานมากหวานน้อย นิด โอเค เราคนให้น้ำมะนาวกับน้ำตาลมัน เข้ากัน โอเคนะครับ คนสักพักหนึ่ง Virgin Mojito นะครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ ชิลๆเลย สดชื่นด้วยนะครับ ถ้าไป ตามบาร์หรือตามผับนี้ขายได้หลักร้อยอัพนะครับ ต่อ1เสิร์ฟ โอเค น้ำตาลเริ่มละลายต่อไปนะครับ เราก็ใส่มะนาว ผมใส่สัก2แว่นนะครับ แล้วก็ ใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่นั่นเอง สักผมใส่มาเลย 6-7 ใบ 8 ใบ แล้วแต่ ปริมาตรแก้วนะครับ ถ้าแก้วที่ ปริมาตรสูงหน่อยก็ใส่เยอะนะครับ แล้วก็จุ่มๆมัน ในน้ำเมื่อกี้ ต่อไปก็เราใช้ที่บดนะครับ เป็นแบบบ้านๆ คือถ้ามืออาชีพเนี่ยเขาจะมีที่บด เราจะเห็นกันบ่อยนะฮะตามบาร์ จะมีที่บด นี่เราก็บดกันแบบบ้านๆนะครับ พยายามบดใบสะระแหน่ให้มันมีน้ำมันหอมระเหยออกมาเยอะๆนะครับ เวลาดื่มเราจะได้ กลิ่นหอมๆ ส่วนของมะนาวนะครับ คือถ้าเราบดจนแบบมากเกินไป มันจะมีน้ำมันที่ผิวมะนาวออกมาแล้วมันจะขมนะครับ พยายาม ไม่ต้องบดมาก เดี๋ยวมันจะขมไป จริงสูตรนี้มันก็ทำเหมือนแบบโมฮิโตะแบบธรรมดาแบบไม่ virgin ก็คือ จริงๆถ้าเรามีเหล้ารัมใส่เข้าไปนะครับ ก็กลายเป็นโมฮิโตะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน อันนี้ทำแบบ virgin สำหรับคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์ นะครับ โอเค ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วครับ น้ำตาลละลายตัวดี เสร็จแล้วขั้นต่อไปเราใส่น้ำแข็ง ผมใช้น้ำแข็งเซเว่นนะครับ แบบน้ำแข็งเกล็ดหิมะนี่แบบกรอบๆหน่อย มันจะได้แบบเนื้อสัมผัสที่แบบโอเค เข้ากันดี มาเป็นก้อนใหญ่ อุ้ย หกเลย ไม่เป็นไรนะฮะเราใส่ไป ขออนุญาตทุบน้ำแข็งนิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของ Virgin Mojito ของเราก็คือโซดาครับ ใช้ช้อนคนนิดหนึ่ง โอ้สีสวยมากเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับ Virgin Mojito นะครับ เรียบร้อยเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ